หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร 089-633-1638 และ 053-447-573 หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการไจ้ไค่เล่าเจ้านี่เลยโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่สนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่สนับสนุนโดยโตโยต้าเจียงใหม่สนับสนุนโดยผู้อำนวยการสถานีทุกท่านเจ้าในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้16คุณผู้ฟังเจ้า16บ่ได้กวดหวยแต่เจ้าเดี๋ยวก็ว่ากันในยกคำรอบหนึ่งเดี๋ยวถ้าวันพุธนี้ป้าจุ่งมามันเหล่านิทานหื้อละอ่อนนี่หมายความได้อย่างเดียวเจ้าคุณผู้ฟังจุ้งไปกองสลากเรียบร้อยแล้วเด้อ <laughs> เอาละเจ้าเกิงชั่วโมงกู้แรงวันศุกร์กับรายการไจ้ไค่เล่าเจ้ารายการที่ข้องเกี่ยวกันกับสุขภาพรายการที่เราจะหูเต้าตันสื่อสุขภาพบเดี่ยวกับโลกออนไลน์ที่มันเชื่อมต่อกันแล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เราผเลิศผเถอลงเข้าไปเจื้อซื้อมาใจพ่องกาไออย่างพ่องกาแล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้นประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จะส่งผลทำให้เราสามารถไปบอกต่อคนต่างนอกต่างป้างได้อย่างถูกต้องเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าฟังเรื่องราวของจุ้งในวันนี้แล้วแล้วก็เฮ้ยยังบ่เข้าใจบ่เฮ้ยได้ดีนะเจ้าก็เข้ามาพอเจือๆนะไลฟ์เจ้าจะสามารถเข้ามาพอย้อนหลังกันได้เพราะฉะนั้นติดตามกันได้เลยเจ้าตางเพจ Facebook ของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะเจ้าหรือจะเป็นเพจไว้เก่ารู้เท่าทันสื่อหรือจะเป็นเพจใจใครเล่าแต่ถ้าเกิดว่าสดๆเรียลไทม์นะประเดี๋ยวนี้ก็คือเพจของ 9675 Love OK Click นะเจ้าเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงเปิ้นเวิร์นจะอีคือโลโก้เนาะเพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามกันได้เลยและแน่นอนเจ้ากู้เตือกู้ตลอดช่วงติดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ย่อมจะมีว่าจะมีเล่นเกมแล้วก็แจกของรางวัลแบบโป๊โละเลยเจ้าคุณผู้ฟังอ้าวเพราะฉะนั้นที่ไผ่ที่แชร์กันในวันนี้แล้วนอกเหนือจากเจ้าจะมี ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากโตโยต้าเจียงใหม่แล้วเป๋นของกระจุกกระจิกสามารถใจ๊ได้ต่อก็ดีต่อใจ๋เนาะคุณผู้ฟัง ส่งหื้อน้องแอดมินก็จะหื้ออินบ็อกซ์ตี้อยู่มา เฮาจะส่งตางไปรษณีย์กั๋นไปหื้อตวย และวันนี้พิเศษสุดๆ เจ้า ใผตี้กดแชร์เรื่องราวนี้ ใผตี้ตอบคำถามในเรื่องราวนี้ หรือใผตี้เล่าสักเรื่องมาในวันนี้ สามารถฮับบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กั๋นได้เลย ต้องขอบคุณสำหรับการสนับสนุนดีๆ กั๋นตวยนะเจ้า เนี่ยไปลักเปียเปิ้นมา <laughs> อยากหื้อคุณผู้ฟังได้เข้าไปผ่อหนังม่วนๆ นะเจ้า ความสุขตี้คุณผู้ฟังเลือกได้เมเจอร์ อยากหื้อดูหนังกึ๊ดหาเมเจอร์เต้าอั้นเจ้า อ่ะ วันนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะเจ้า หัวข้อเรื่องราวตี้คุณผู้ฟังจะบอกกระจุกมาตั้งแต่เก๊าตั้งแต่เหง้าเลย สามารถบอกกั๋นมาได้เต้าๆ เลยนะ จะกด 1 กด 2 กด 3 ก็บอกมาเต๊อะ มีเรื่องอยู่ว่า คุณผู้ฟังเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ใผตี้เกยปะข่าวปลอม แชร์กั๋นเข้ามา ข่าวปลอมอะหยัง หัวข้อเรื่องอะหยัง ประสบพบเจอในลักษณะใดแบบใด เขียนก็เขียนบ่ได้ต้องพิมพ์เนาะ พิมพ์กั๋นเข้ามานะเจ้า ตังก๋านไลฟ์บ่าเดี่ยวนี้ แล้วคุณผู้ฟังก็แค่กดแชร์ ใผเปิงใจ๋กดแชร์ไปเจ้า เอามาเต๊อะ เลือกฮับ เฮาจะได้บัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กั๋นตวย อ้าวละ ขอบคุณนักๆ เลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว แน่นอนเจ้า หัวเรื่องในวันนี้ก็คือ มีจุดสังเกตเบื้องต้นก๋านจับพิรุธนะเจ้า Fake News หรือว่าข่าวปลอมอย่างใดกั๋นดี วันนี้ก็จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วคุณผู้ฟังปะข่าวปลอมอย่างใด ก็พิมพ์กั๋นมาได้เลยตั้งแต่บ่าเดี่ยวนี้นะเจ้า ฝากกั๋นเอาไว้ตวยเนาะ อารัมภบทเมินเกินไป สามข่าวเจ้า วันนี้เฮาจะมาพินิจพิจารณาพิเคราะห์กั๋นว่า ข่าวปลอมอย่างใด ข่าวบิดเบือนอย่างใด ข่าวแต๊อย่างใด อันใดควรเจื้อ อันใดตี้บ่ควรแชร์ อันใดตี้ อ๋อ อันนี้มีประโยชน์ สามารถแชร์ได้เจ้า ข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย จื้อหัวเรื่องว่า นิ่วในไต ป้องกั๋น หรือบ่อั้นก็หื้อมันมีขนาดน้อยลงได้ เพียงแค่กิ๋นน้ำมะนาวตึงวัน กิ๋นพืชผักตี้มีแคลเซียมต่ำ แล้วก็ดื่มน้ำหื้อกุ้มหื้อปอ โห เยียะอย่างอี้บ่ได้ก็บ่ต้องไปโฮงยาละกา บ่ต้องไปฮักษา บ่ต้องไปกวดละกา อี้เนาะ กรณีตี้มีผู้โพสต์คลิปนะเจ้า แนะนำด้านสุขภาพ ระบุว่านิ่วในไตเนี่ยสามารถป้องกั๋นได้ หรือบ่อั้นก็หื้อมันมีขนาดน้อยลงได้ กรณีตี้คนมีนิ่วแล้วเนี่ยนะเจ้า กิ๋นน้ำมะนาวตึงวัน กิ๋นพืชผักตี้มีแคลเซียมต่ำ แล้วก็มีก๋านดื่มน้ำหื้อเพียงพอ ตังโฮงยาราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก็เลยกวดสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่า ข้อมูลในคลิปเนี่ยมันมีข้อมูลคลาดเคลื่อนบิดเบือนหลายจุดนะเจ้า ปอไปเถิงข้อมูลบางส่วนเนี่ยบ่มีข้อมูลตางก๋านแพทย์มาฮองมาฮับ อย่างเช่น สาเหตุของก๋านเกิดนิ่ว หรือก๋านฮักษานิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ แต่ว่ามีข้อมูลตี้ถูกต้องบางส่วนก็คือ ก๋านดื่มน้ำ น้ำเปล่าเนี่ยนะเจ้า ก๋านดื่มน้ำหื้อเพียงพอจะจ้วยป้องกั๋นก๋านเกิดนิ่วได้เน่อ เพราะจะอั้นแล้วนะเจ้า ข้อมูลแล้วก็ภาพตี้มีก๋านโพสต์ออกไปและก็แชร์กั๋น ณ บ่าเดี่ยวนี้ ก็เลยเป๋นข้อมูลตี้บิดเบือนเจ้า ขอความร่วมมือป้อแม่ปี้น้อง บ่แชร์ดีกว่า บ่ส่งต่อดีกว่านะเจ้า เพื่อป้องกั๋นผลกระทบตี้อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ตี้หันข่าวข่าวนี้ หรือเพื่อหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ฮับข้อมูลข่าวสารถูกต้องนะเจ้า เฮาก็ติดต๋ามได้ตี้ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย หรืออยากใค่ฮู้เรื่องราวเหล่านี้ก็ตี้เว็บไซต์ของโฮงยาเลยเจ้าเนาะ เว็บไซต์ www.ratchavithi.go.th อันนี้ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเนาะ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือในคลิปเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนหลายจุด ข้อมูลบางส่วนบ่ได้มีข้อมูลตางก๋านแพทย์ฮองฮับ ก๋านฮักษานิ่วมันมีหลายพื้นตี้เนาะ ในร่างก๋ายมีนิ่วในไต นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ เพราะฉะนั้นแต่ละตี้เกิดแตกต่างกั๋นไป ก๋านผ่อกอยฮักษาหรืออะหยังก็ต๋ามก็แตกต่างกั๋น เพราะฉะนั้นข่าวบิดเบือนบ่ควรตี้จะแชร์ต่อ แต่ก๋านกิ๋นน้ำหื้อกุ้มหื้อปอ ป้องกั๋นก๋านเกิดนิ่วได้ก่อ อันนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะเจ้า เรื่องราวข่าวนี้ข่าวบิดเบือนเนาะ มาฮอดมาเติงกั๋นเถิงก๋านจั่วหัวเรื่องว่า เครื่องดื่มสมุนไพรเถาวัลย์เปรียง ผสมโสม จ้วยฮักษาโรครูมาตอยด์ เกาต์ กระดูกทับเส้น และสร้างภูมิคุ้มกัน ใจ๊กำว่าเครื่องดื่มสมุนไพรผสมโสมเนี่ย จ้วยฮักษา เปิ้นใจ๊กำนี้เน่อ เมื่อได้ยินกำเหล่านี้แล้วเยียะใดดี กรณีมีบทความแนะนำโดยระบุว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเถาวัลย์เปรียงนะเจ้า ผสมโสม จ้วยฮักษาโรครูมาตอยด์นะ คือปวดต๋ามข้อนิ้วข้อไอ้ต่อต่างๆ เนาะ เกาต์นะเจ้า มีกระดูกปูดโปนเจ็บหน้าแข้งหัวเข่าเนาะ กระดูกทับเส้น อันนี้ฮ้าวตั้งแต่แอวนี่ลงไปเลยนะเจ้า เปิ้นบอกว่า ตางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูล แล้วก็มีการชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนี้เนี่ยนะเจ้า ขออนุญาตเป็นเครื่องดื่มในภาชนะตี้บรรจุปิดสนิท คือแบบแน่นแพ็คเองนะ แต่ว่าเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเถาวัลย์เปรียงผสมโสม ก๋ากวางสวรรค์เจ้า เลข อย. 402006582001 อันนี้คือเลขออกไปแล้วไอ้เนาะ <laughs> ซึ่งในการยื่นขออนุญาตเจ้า บ่ได้มีข้อมูลยื่นประมวลประสิทธิผลในการฮักษาโรครูมาตอยด์ เกาต์ แล้วก็กระดูกทับเส้น แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันต๋ามตี้กล่าวอ้างแต่อย่างใด ทีนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในลักษณะจาอี้ เน้นย้ำนะเจ้าว่าบ่มีผลในก๋านบำบัด บรรเทา หรือฮักษาโรค จุ้งนะบอกจ๋นหิมปากนี่พดง่อนละเจ้าคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะหยังก็จ้างเต๊อะ เน้นย้ำว่ามันกิ๋นเพื่อไปเสริม ไปเติม ไปแต่ง แต่ถ้าเกิดเฮาซื้ออันนี้มากิ๋นอย่างเดียวแล้วเฮาปิดจบ บ่ไปฮักษาตี้โฮงยาเนี่ย มันเยียะบ่ได้เนอะเจ้า เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ่มีผลในก๋านบำบัด ฮักษา หรือบรรเทาโรคต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นขอหื้อบ่ดีเจื้อข้อมูลดังกล่าว แล้วก็ขอความร่วมมือตี้บ่ส่งต่อ บ่แชร์ข้อมูลต่อนะเจ้าคุณผู้ฟัง บทสรุปเรื่องนี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ่มีผลในก๋านบำบัดบรรเทาหรือฮักษาโรคเนอะ ฝากกั๋นไว้ตวยเจ้า ข่าวนี้ข่าวปลอม แหมนึ่งข่าวเจ้า สปสช. ขยายเวลาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะเจ้า ถึงสิ้นเดือนนี้ แต่ก็ จากความร่วมมือของ สปสช. เจ้าคุณผู้ฟัง แล้วก็กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ต๋ามฤดูกาลนะเจ้า ประจ๋ำปี๋นี้ 2565 เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะเจ้า ในช่วง 4 เดือนตี้ผ่านมาตั้งแต่ 1 พฤษภาคม จ๋นพ้นจีบ 31 สิงหาคม ต๋อนนี้เนี่ยยังปาว่าประชาชนเจ็ดกลุ่มเสี่ยงจ๋ำนวนนึ่งยังบ่ได้ฮับวัคซีนป้องกั๋นไข้หวัดใหญ่ ดังหั้นแล้วเพื่อหื้อก๋านเข้าถึงบริการวัคซีน แล้วก็ได้ฮับก๋านผ่อกอยอย่างครอบคลุม แล้วก็ทั่วถึง สปสช. ก็เลยขยายระยะเวลาแหมหน้อยเน่อนะเจ้า เพิ่มไปแหมเดือนนึ่งก็คือวันนี้จ๋นถึง 30 กันยายน วันนี้วันตี้ 16 แหมเกิ่งเดือนนะเจ้า ไปฉีดกั๋นได้เลยเนาะ และเจ็ดกลุ่มเสี่ยง ถ้าเกิดว่าใผตี้เป๋นนึ่งในเจ็ดกลุ่มเสี่ยง หรือมีคนในครอบครัวอยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยง แต่ยังบ่ได้เข้าฮับก๋านฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคไข้หวัดใหญ่ สปสช. ก็ขอเจิญจวนมาฮับบริการฉีดวัคซีนภายใน 30 กันยายนนี้ ต๋ามตี้ สปสช. ขยายระยะเวลา บ่เสี้ยงสตางค์เน่อเจ้าคุณผู้ฟัง ซึ่งก๋านฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคไข้หวัดใหญ่เป๋นวัคซีนตี้มีประโยชน์จัดหนักเลยนะเจ้า ในก๋านลดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็เสียชีวิต จ้วยลดภาวะเสี่ยงตี้ป้องกั๋นได้ตวยเนาะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป๋นข่าวแต๊ แชร์ต่อได้เจ้า และเจ็ดกลุ่มเสี่ยงมีใผพ่องอ่ะนะเจ้า นึ่งคือแม่มาน แม่มานตี้มีน้องแอ้อยู่ในต๊องอายุครรภ์นะเจ้า 4 เดือนขึ้นไปเนาะ อันนี้คือบริการสุดปี๋แล้วเจ้า ไปได้เลย สอง ละอ่อนตั้งแต่อายุ 6 เดือนถึง 2 ขวบกู้คนเลย สาม ผู้ตี้มีโรคเรื้อรังเจ้า บ่ว่าจะเป๋นปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ๋ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งตี้อยู่ในระหว่างก๋านหื้อคีโม หรือเคมีบำบัดนะเจ้า แล้วก็ผู้ป่วยเบาหวาน ลำดับสี่ก็คือคนตี้มีอายุ 65 ปี๋ขึ้นไป อย่างตี้ห้านะเจ้า ลำดับตี้ห้าก็คือผู้ตี้เป๋นโรคทาลัสซีเมียนะเจ้า หรือว่าเลือดน้อยเลือดจ๋างเนาะ แล้วก็ผู้ตี้มีภูมิคุ้มกั๋นบกพร่อง เปาะไปเถิงผู้ตี้มีเจื้อ HIV ตี้บ่มีอาก๋านนะเจ้า หก ผู้ตี้มีน้ำหนักนักกว่า 100 กิโลขึ้นไปนะเจ้า หรือว่ามีภาวะอ้วนเนาะ หรือว่ามีค่า BMI นักกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปเต๊อะ และลำดับตี้เจ็ดก็คือผู้พิการตางสมองตี้จ้วยเหลือตั๋วเก่าบ่ได้นะเจ้า เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้ ใผตี้อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงและนะเจ้า ใผตี้มีญาติตี้อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงก็ขอหื้อปาไปฉีดวัคซีนป้องกั๋นไข้หวัดใหญ่ถึง 30 กันยายนนี้ ข่าวนี้เป๋นข่าวแต๊นะเจ้า ต้องขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกั๋นตวยเนาะ ขอบคุณนักๆ เลยนะเจ้า เอาละ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังปะสะปะเรื่องตี้จุ้งบอกมานี้ แล้วมันเป๋นเรื่องตี้มันบ่ใค่ถ่าละเรื่องนี้นะเจ้า หรือว่าสงสัยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้มันมีแต๊ก่อหรืออย่างใด บ่เฉพาะก็ว่าไปปะแบบตั๋วเป๋นๆ เลย หรือว่าไปหันในสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าสื่อกู้อันปันอย่างตี้หันบนโลกใบนี้ โทรทัศน์ วิทยุนะเจ้า อินสตาแกรม ยูทูบ บลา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  ได้หมดนะเจ้า จิแจ้ง 1556 สายด่วน อย. คุณผู้ฟังก็จะสามารถตี้จะเป๋นคนนึ่งนะเจ้า ตี้จะส่งต่อสิ่งดีๆ บ่หื้อคนได้มาหลงเจื้อ ผู้บ่ฮู้ก็ย่อมบ่ผิดละเจ้าคุณผู้ฟัง แต่เฮาได้ติดต๋ามรายก๋านนี้แล้ว เฮาก็จะก๋ายเป๋นคนนึ่งตี้เป๋นคนฮู้ และเฮาก็จะส่งต่อความฮู้นี้ไปยังคนตี้บ่ฮู้ต่อไปเนาะ เป๋นพลังขับเคลื่อนอันยิ่งใหญ่เลยนะเจ้า ขอบคุณ อย. 1556 สายด่วนนี้เลยเนาะ เอาละเจ้าคุณผู้ฟัง มาเถิงเรื่องตี้อู้จ๋ากั๋นนักหนาปะปั้น ข้องเกี่ยวกั๋นกับกระท่อมแล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพร โอ้ มันเป๋นอย่างใดนี่ กระท่อมนี่คือฮู้จักกั๋นนักกั๋นหลายแล้วเนาะ และซ้ำคนก็เอามาใจ๊ในรูปแบบผิดๆ ซ้ำคนก็เอามาใจ๊ในรูปแบบตี้ถูกต้องเนาะ พืชกระท่อมกับผลิตภัณฑ์สมุนไพร ใผตี้ติดต๋ามชมไลฟ์จึงอยู่บ่าเดี่ยวนี้ก็จะหันอินโฟกราฟิกตี้ขึ้นหื้อเนาะ คุณผู้ฟัง ตำรับยาแผนไทยเนาะ อย่างเช่นตำรับยาประสะกระท่อม ตำรับยาหนุมานจองถนน อันนี้เปิ้นก็จะใจ๊ผงกระท่อมในก๋านเข้าไปมีส่วนผสมส่วนประกอบดังกล่าว ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพก็จะใจ๊ใบแห้ง หรือว่าเป๋นผงเป๋นสารสกัด อันนี้เพื่อสุขภาพ อย่างเช่น น้ำต้มใบกระท่อมกา หรือว่ายาสมุนไพรกระท่อมกา อันนี้เนี่ยนะเจ้า กู้อันปันอย่างจะต้องขออนุญาตจาก อย. เนอะ ส่วนใผตี้จะเป๋นยาตี้พัฒนาจากสมุนไพร อย่างเช่น ยาแคปซูลสารสกัดใบกระท่อม เปิ้นจะใจ๊ผงหรือว่าสารสกัดมานะเจ้า คือต้นต้นนึ่งเนี่ย มีใบออกมาละเรียบร้อย ปกติแล้วนี่คนก็จะเคี้ยวใบสดๆ อี้ก็เป๋นมีนะเจ้า คุณผู้ฟัง อันนี้มี แต่ซ้ำคนก็เอามาต้มเนี่ย แต่ว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเอาใจ๊มาในรูปแบบผิดประเภท ก็คือเอาไปต้มแล้วเอาไปผสมหั้นๆ นี่ๆ ก๋ายเป๋นสารเสพติดไปเหีย อันนั้นก็คือบ่ถูกต้องแล้วนะเจ้า ทำลายสุขภาพ ปอไปเถิงเวชสำอางสมุนไพรเจ้า เอาสารสกัดมาแล้วก็เอามาแป๋งว่าเวชสำอางจะเป๋นครีมทาผิว ครีมหั้นๆ นี่ๆ นะเจ้า ต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งคุณผู้ฟังเจ้า กู้อันปันอย่างจะต้องขออนุญาตจาก อย. บ่ได้จ้อหม้อก็แป๋งขึ้นมาแล้วก็ขายเลย ผิดกระบวนการ ซึ่งแน่นอนเจ้า ภูมิผญาปัญญาเฮาอะค่อนข้างนักเลยนะเจ้า มีคนเก่งแบบเปอเลอะเปอเต๋อ แต่คุณผู้ฟังฮู้ก่อว่า ก๋านตี้เฮาจะแป๋งผลิตภัณฑ์ขึ้นมาสักอย่างนึ่งเนี่ย จะต้องมีกระบวนการขั้นตอนตี้ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮาจำหน่ายจ่ายแจกไป นอกเหนือจากจะมีผู้ใจ๊อะได้ฮับประโยชน์แล้วเนี่ยนะเจ้า ก็จะยังส่งผลถึงสภาวะเศรษฐกิจกั๋นตวย แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำผิด ผิด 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 ขายดีแต๊ และในสุดท้ายแล้วเฮาก็จะต้องแบบเข้าคอกไปเหีย เพราะว่าทำบ่ถูกต้อง อันนี้ก็บ่ท่า เพราะฉะนั้นอิดหน่อยนะเจ้า ในช่วงแรกกับก๋านตี้จะแป๋งผลิตภัณฑ์ขึ้นมา บ่ว่าจะเป๋นตำรับยาแผนไทย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาพัฒนาจากสมุนไพร หรือว่าเวชสำอางสมุนไพรเนาะ ตี้มีส่วนของพืชกระท่อมมาเป๋นส่วนผสม ถ้าต้องก๋านใค่ฮู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะเจ้า 1556 นี้ก็ได้นะ เพียงแค่กดเลข 3 แล้วเฮาก็ฟังเปิ้น แล้วเฮาก็ถามเปิ้น สายด่วนเนี่ยนะเจ้า สามารถบอกอะหยังได้หลายอันปันอย่างกั๋นเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพืชกระท่อมกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะเจ้า ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่กั๋นตวยเนาะ ถือว่าเป๋นข้อมูลตี้ถูกต้องและนะเจ้า เฮาสามารถเข้าไปถามไถ่สิ่งต่างๆ ในก๋านตี้ นึ่ง เฮาบ่ฮู้ สอง เฮาจะไปปรึกษาใผดี หรือว่าเฮาฮู้เกิ่งบ่ฮู้เกิ่งไงเจ้า มันแบบ มันบ่ชัดเจน เฮาก็ไปถามตี้นี่ละได้หมดเลยเนาะ หกบริการของสายด่วน อย. 1556 นี่นะเจ้า จะมีกด 0 รับเรื่องร้องเรียนหรือว่าสอบถามเจ้าหน้าที่นะ กด 1 ฮับฟังข่าวเด่นประเด็นฮ้อนๆ นะเจ้า กด 2 เปาะเรื่องเด็ดผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ย กด 3 เล่นเกมกับสายด่วน อย. ก็ได้นะ กด 4 นะเจ้า ผ่อดวงพ่วงความฮู้ นี่นะเจ้า กด 5 ฮู้จักกั๋นกับ อย. เนาะ เพราะฉะนั้นตี้ตะเกียะพืชกระท่อมตะเกียะนะเจ้า ก็สามารถกด 3 ได้ ถามไถ่ข้อมูลเพิ่มเติมกั๋นได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป๋นเรื่องราวดีๆ เนาะ ตี้แจ้งเอิ้นกั๋นเข้ามา เอาละเจ้า มีต่อเนื่องกั๋นก่อ มีต่อเจ้า ต่อเนื่องจากนี้เนี่ย ฟังจุ้งนี่จะเมาหัวโจนๆ ละแน่ แต่ว่าจุ้งอาจจะต้องฟังคลิปนี้ ก๋านตี้กว่าตี้ทีมงานจะไปซอกคลิปนี้มาได้นะเจ้า ก็ต้องขอบคุณ เปิ้นฮ้องว่าหยังอะ เพจของ FDA ไทยกั๋นตวยนะเจ้า เป๋นคลิปของสำนักงานสาธารณสุขจาก อย. มากั๋นเลยเจ้า แต๊ๆ เนาะ และเป๋นก๋านจับพิรุธเบื้องต้น เพราะฉะนั้นใผตี้จะเล่นเกมกับจุ้ง และนะเจ้า ได้ฮับบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex กั๋นแล้วเนี่ย มากั๋นรายก๋านนี้เลยเจ้า แจกกั๋นรัวๆ คุณผู้ฟังเจ้า จุดสังเกตเบื้องต้นจับพิรุธ Fake News คือข่าวปลอม อันใดข่าวแต๊ อันใดข่าวปลอม กู้สุกอะ จุ้งจะเกริ่นเรื่องหื้อตั้งแต่เก๊ายันจบอยู่ละ ข่าวบิดเบือนจะอี้เน่อ ข่าวปลอมจะอี้เน่อ ข่าวแต๊จะอี้เน่อ แต่ว่าเฮาจะฮู้ตันได้อย่างใดเดีย แล้วถ้าเกิดว่าเฮาบ่อยากหื้อตกเป๋นเหยื่อ เฮาจะเยียะอย่างใด ถ้าเฮาหันอันนี้เต้าๆ แล้ว เฮากึ๊ดว่ามันเป๋นผลฮ้ายต่อคนตี้จะมาผ่อแหมตังหลังแหมปะเลอะปะเต๋อ เฮาจะมีวิธีก๋านอย่างใดในก๋านจัดก๋านเพจต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะเจ้า ไปติดต๋ามคลิปนี้ เป๋นคลิปตี้มีจื้อว่าจุดสังเกตเบื้องต้นจับพิรุธ Fake News นะเจ้า 3 นาทีตี้มีประโยชน์เจ้า เป๋นคลิปจากเพจ FDA ไทยเจ้า
มือปราบ Fake News เมื่อใดก็ตามที่เราพบข่าวปลอม อย่าปล่อยผ่าน เพราะถ้าเราปล่อยผ่าน เราและคนที่รักอาจได้รับผลกระทบจากข่าวปลอมได้ หากพบพิรุธข่าวปลอมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอม จำพวก โฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อ้างว่าเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อ้างว่าลดความอ้วน ครีม อ้างว่าทำให้ผิวขาวใสเพียงข้ามคืน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้น สามารถจัดการข่าวปลอมง่ายๆ ด้วยปลายนิ้วของคุณเอง สำหรับ Facebook เข้าไปที่หน้าเพจที่โฆษณาผลิตภัณฑ์ กดที่ปุ่มจุด 3 จุด แล้วเลือกขอความช่วยเหลือ หรือรายงานเพจ เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา เช่น การขายที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือดูว่าเป็นการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพใด ให้กดเลือกและให้ดูขั้นตอนอื่นๆ ที่สามารถทำได้ กดรายงานเพจ แล้วกดเรียบร้อย Instagram มี 3 รูปแบบ ทั้งรายงานโฆษณา รายงานโพสต์สินค้า และรายงานทั้งเพจ โดยกดไปที่ปุ่มจุด 3 จุดที่มุมขวาบน กดรายงานโฆษณา หรือรายงานปัญหา เลือกสิ่งที่ต้องการจะรายงาน เช่น กดชวนให้เข้าใจผิด หรืออาจเป็นการหลอกลวง แล้วกดส่ง YouTube ให้กดปุ่มจุด 3 จุด มุมขวาบนโพสต์ แล้วกดรายงานตรงรูปธง จากนั้นกด Spam หรือทำให้เข้าใจผิด แล้วกดส่งรายงาน นอกจากนี้เรายังสามารถกดโกรธ หรือกด Dislike เพื่อลดความน่าเชื่อถือของเพจ หรือโพสต์สินค้าที่มีการโฆษณาหลอกลวงได้อีกด้วย หรือถ้าต้องการให้ผู้กระทำผิดถูกลงโทษ สามารถแจ้งเบาะแสร้องเรียนได้ทางสายด่วน โทร 1556 หรือจะส่งจดหมาย หรืออีเมล หรือจะมาร้องเรียนด้วยตนเองก็ได้เช่นกัน เข้ามาที่ศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ไม่อยากซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพที่โฆษณาอวดอ้างเกินจริง หรือหลอกลวง ไม่มีคุณภาพ หรือไม่ผ่านการขออนุญาตจากอย.ต้องมาช่วยกันจับข่าวปลอมกันนะครับ หยุดข่าวปลอมง่ายๆ ด้วยปลายนิ้ว ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
นั่นน่ะ บอกแล้ว อันก็ง่ายๆ เลยเจ้าคุณผู้ฟัง ไอ้จุดจุดจุดนะ ถ้าเฟซบุ๊กเนาะ จะมีจุดๆ เฮาอันกดเข้าไปแต่ละแรก แล้วมันก็จะมีข้อมูลหื้อว่า เฮ้ย จากตี้เฮาผ่อเพจนี้แล้วเนี่ย ในขณะตี้เฮาอยู่หน้าเพจ เพจหั้นเนี่ยนะเจ้า เพจเฟซบุ๊กหั้นเนี่ย ไปตี้สามจุด เฮาหันแล้วว่ามันเกินแต๊ ทาครีมอันนี้ไป 2 วัน ขาวแม่นแล่นเลยกา เอ้เนาะ โห กะลี่ดำผลึดเอี้ย เจ้าคุณผู้ฟัง เป๋นหนังไก่บลุดจุดจีดเอี้ย เอาอันนั้นเจ็ดไปเจ็ดมากำเดียว เนียนไท้ว่ะ ไปแม่นว่ะ คุณผู้ฟังเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามันเกินไปอี้นะ คุณผู้ฟังก็ปิดเพจกั๋นไปเลยเนี่ยเนาะ เออ เฮาอะก็เป๋นนึ่งแห่ง นึ่งคนตี้สามารถกดปิด ทีนี้แต่ละคนถ้าเกิดกด เออ บ่ได้ละ อันนี้มันโฆษณาเกินแต๊ไปละเนี่ย มันก็จะเป๋นพลัง แล้วเพจหั้นก็จะถูกจัดก๋านกั๋นไปจาก เปิ้นฮ้องว่าหยัง ก๋านควบคุมดูแลของก๋านโฆษณาตางเฟซบุ๊ก โฆษณาตางเพจเฟซบุ๊กจะอี้ได้นักขึ้น ก็ถือว่าเฮาจะได้จ้วยคนตังหลังตี้เปิ้นบ่ฮู้แล้วเปิ้นจะมาผ่อ ส่วน IG หรือ Instagram นะเจ้า เดี๋ยวจุ้งต้องไปผ่อก่อนว่าจะต้องเยียะอย่างใด เพราะช่วงนี้มีโฆษณาเข้ามานัก อันใดแต๊ อันใดเล่น บอกว่า เออ อันแล้วก็สูญเสียสตางค์ไปนักเต้าใดแล้วก็บ่ฮู้ เพราะว่าเฮาหลงเจื้อโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่าหั้น YouTube ก็มีช่องทางวิธีก๋านต่างๆ ตี้ มีก๋านบริหารจัดก๋านกั๋นไป โห จุ้ง คลิปมัน 3 นาทีมันไวเกินเนี่ย เยียะอย่างใดดี อย่างตี้จุ้งบอกนะเจ้า เรื่องราวเหล่านี้สามารถไปเซาะหาได้จากเพจ FDA ไทย คุณผู้ฟังเข้าไปผ่อกั๋นได้เลยเน่อเจ้า เปิ้นจะมีวิธีก๋านหื้อความฮู้ในลักษณะจะเอี้ยค่อนข้างนัก แล้วเฮาก็จะมีวิธีก๋านนะ อ๋อ มันทำอี้กา อี้กา อี้กา พอเข้าใจ๋แล้วก็ลองทำคนเดียวเน่อเจ้า ฝากกั๋นไว้ตวย ก็ถ้าเกิดว่ามันบ่ได้แต๊ๆ อะ มันบ่จ้างแต๊ๆ ถ้าเฟซบุ๊กอะ มันจะมีหื้อกด มันจะมีแบบ มีหัวใจ๋เนาะ มียิ้ม มีกดไลก์ มีกดห่วงใยเนี่ย แล้วก็มีกดโขดแป๋งหน้าโขด แต่คุณผู้ฟังเจ้า บ่ได้ละ อันนี้บ่ได้ละ เฮาก็กดโขด โขด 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 โขดไป คือคนตี้มาผ่อนักๆ ก็จะได้ฮู้ว่า อ๋อ มันเป๋นอย่างอี้ก๋าน เขากดโขดนี่หยังไอ้เนาะ โขดหรือโกรธเนี่ยนะเจ้า หรือว่าจะเป๋นแบบดิสไลก์ แบบอันนี้มันบ่ใจ้แล้ว มันบ่ใจ้ลายแล้วนะเจ้า หลากหลายวิธีก๋านเจ้าคุณผู้ฟัง บ่าเดี่ยวนี้โลกออนไลน์มันมาหาเฮาแบบ อุ้ย กำคืบกำเดียม แล้วบ่าเดี่ยวนี้มันบ่ได้มากำคืบกำเดียมแล้วเจ้า มันมากำวา กำศอก กำละหลายกิโล พอมันมานักจะอี้ เฮาก็บ่สามารถตี้จะป้องกั๋นอะหยังได้ค่อนข้างนัก ก๋านป้องกั๋นตั๋วเก่าถือว่าเป๋นเรื่องราวอันดับต้นๆ นะเจ้า บ่หื้อตั๋วเก่าเฮาเนี่ยหลุดหลงเข้าไปเป๋นเหยื่อต่างๆ นักหนาป๋าป้านกั๋นเลย ก๋านผ่อกอยตั๋วเก่าได้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เฮาไปบอกคนอื่นว่าอันนี้มันบ่ดีอย่างอั้น บ่ดีอย่างอี้เนาะ แต่ก๋านตัดสินใจ๋ในเรื่องเรื่องนึ่งเรื่องใดนะเจ้า จุ่งถึงบอกว่าก๋านตัดสินใจ๋นะมันชั่ววูบเนาะ กำเดียวเนี่ย เนี่ย เฮา เปิ้นบอกว่า กะลี่มันเป๋นบรุษจุดจีดเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า เอาครีมนี้ป้ายแป๊บ ป๊าดโธ่ มันเนียนเกลี้ยงม้อยๆ เหมือนต๊องแขนนี่เลยนะ เออ มันแท้จะดีกั๋นเนาะ เอาลองบ่ มันบ่กี่ร้อยบ่ได้ ถ้ามันบ่ดีก็เปียขว้างก็ได้อะ เออ จุ้งก็เป๋นคนนึ่งตี้กึ๊ดในลักษณะจะอี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแบบอี้นักๆๆๆๆ อะ คุณผู้ฟังเจ้า ไอ้หมู่ตี้ขายครัวออนไลน์หรือว่าโฆษณาอะหยังตี้ไปรับไปเลือกเขาก็ได้สตางค์ไปติ๊กๆ นะ ไปฮอมปอย อี่แม่บอกว่าหยังก็ตอมห้าง เออ ไปตอมห้างมาตั้งแต่เต๊อะอะ เออ ถึงแม้ว่ามันซื้อมามันบ่กี่บาท แต่บ่กี่บาทของเฮาอะ แต่ละเตื้อมันก็เสี้ยงนักเนาะ สตางค์บ่ได้ว่าอัน <laughs> ขุดโม่งแล้วก็ปะ ไอ้หมอมันต้องเยียะเวียกเยียะก๋านก่อน ก่อนจะได้สตางค์มา แต่อันหมู่นี้มันโฆษณากำเดียวแล้วเฮาก็หลงเจื้อแล้วก็หลุดเข้าไป เพราะฉะนั้นเฮาจะเยียะอย่างใดหื้อเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันหมดมันเสี้ยงไปเหียนะเจ้า คลิปนี้ก็เลยได้เป๋นเรื่องดีๆ อ้าว ตอบกั๋นเข้ามารัวๆ สนั่นปั่นปืน จุ่งบ่หันแบบเรียลไทม์ คุณผู้ฟังเจ้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องแอดมินก็จะบอกกล่าวว่า อ๋อ มันเป๋นอย่างใดเนาะ แล้วเฮาก็จะได้รางวี่รางวัลกั๋นไป ใผปะเรื่องราวข่าวปลอมอะหยัง ใผปะเรื่องหยังตี้มันบ่ใค่ท่า บอกกั๋นมาบ่าเดี่ยวนี้เลยเจ้า อธิบายก็ได้ หรือว่า โอ้ ฉันเสี้ยงสตางค์ไปกับสินค้านี้แล้วก็ได้นะเจ้า บอกมาเพื่อเป๋น เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า เดี๋ยวก่อนเน่อ บ่ใจ้อภัยทาน <laughs> เป๋นอานิสงส์ เออ บอกมาเต๊อะเรื่องราวนี้ ซ้ำคนบอก โอ้ เป๋นตี้อายเนาะ อะ จริงๆ แล้วบ่ใจ้เรื่องน่าอายแล้วเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ เออ หลายหลาก อย่าง ณ ปัจจุบันก็ Forex 3D ดังขนาดนักเลยนะเจ้า สตางค์นี้แบบ โอ้ หลายพันล้านเนาะ สำหรับผู้ที่สูญหายเสียหาย เอ้า ตอบกั๋นเข้ามารัวๆ ในระหว่างนี้นะเจ้า ต้องขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่นักๆ เลยเจ้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ ใกล้คุณเจ้า สำหรับวันนี้จะนำเสนอ โตโยต้า ยาริส เอทีฟ นะเจ้า รุ่นนี้รถของเฮา เป๋นของเฮากั๋นอย่างแน่นอน แต่ก็มีหลากหลายราคาหื้อได้เลือก สัญญาผ่านปุ๊บก็ฮับรถเลย ง่ายขนาดนักเลยเจ้า ซึ่งโตโยต้า ยาริส เอทีฟ มีรุ่นสปอร์ต ราคาตั้งเก๊า 500,000 ป๋ายน้อย รุ่นสมาร์ท ราคาก็ 500,000 ป๋ายน้อย ขึ้นมาจากตะกี้แหมน้อยนะเจ้า ก้อยๆ ขึ้น รุ่นพรีเมียมนะเจ้า ราคาเริ่มต้น 600,000 ป๋ายน้อย แล้วก็พรีเมียมลักชัวรี่ตั๋วท็อปนะเจ้า จะเป๋นอย่างใดต้องไปผ่อกั๋นตี้โตโยต้าเจียงใหม่เน่อ สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลนะเจ้า และยังจะมีสาขาซูเปอร์ไฮเวย์ สาขาสันป่าตอง ฝาง จอมตอง ส่วนใผตี้ยังบ่พร้อมสำหรับก๋านออกรถใหม่ป้ายแดงกั๋นเตื้อ ใผตี้ขับโตโยต้าอยู่แล้วนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นมีเลข 1486 อะ สามารถใจ๊บริการได้เลย จะถามเรื่องเครื่องยนต์ก้าหยังก้านะเจ้า เปิ้นมีหื้อตอบหื้อตวยนะเจ้า สุดยอด ส่วนใผจะเอารถเข้าไปกวดเช็คก็ไปกั๋นได้เลย นี่คือบริการดีๆ จากโตโยต้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ ใกล้คุณเจ้า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่วงเวลาดีๆ จะอี้เนาะ เอาละเจ้า เข้าสู่ในช่วงต๊ายของรายการกั๋นละ บ่อยากหื้อไปตังใดเลยเจ้าคุณผู้ฟัง แต่เฮาปะกั๋นกู้วันศุกร์อยู่แล้วเน่อ เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าหันว่าดี รายการนี้หันว่าเป๋นประโยชน์ กดแชร์ต่อ จุ้งจะไหว้งามๆ เลยนะเจ้า ส่วนใผตี้บ่จุ้งก็ฟังอยู่ในวิทยุเนี่ย มันจะแชร์อย่างใดล่ะ ก็ขอหื้อจวนคนมาฟังรายการนี้นักๆ กับสถานีวิทยุใกล้บ้าน และวันนี้ 30 กว่าสถานีตี้ฮ่วมลิงก์สัญญาณไว้งามๆ แหมกำนึ่งนะเจ้า ถ้าใผชมไลฟ์ก็จะหันจุ้งไว้งามประหนึ่งนางสาวเจียงใหม่อะเนาะ <laughs> อ้าว วันศุกร์หน้าปะกั๋นอย่างแน่นอนเจ้า และวันนี้ขอหื้อได้เออกั๋นทุกท่านทุกคน คนตี้ติดต๋ามรายการจุ้งอยู่ เดี๋ยวก็ขออนุญาตไปกวดหวยก่อนนะเจ้า <laughs> คือหมายความว่าสองตั๋วสามตั๋วตี้มันโชว์มานี่จุ้งบ่ได้กิ๋นแล้วเจ้า ต้องไปเต็งผ่อตี้แบบสักรางวัลตี้ 5 ได้ก่อนเนาะ แล้วมันบอกว่าวิธีก๋านเนี้ยบ่ดีไปเจื้อ AI นะ อันหยามใบหวยขว้างบ่ฮู้เต้าใดแล้วเจ้า ถ้าเกิดว่าเฮากวดกำเลขกำเลขอาจจะเป๋นถูก แต่ถ้าเกิดว่าเฮาพิมพ์เลขเข้าไปแล้ว ตรวจขออภัย คุณไม่ถูกรางวัล แล้วมันแป๋งการ์ตูนบึนปากอี้นะ สะพอสำเตื้ออาจจะบ่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก้อยๆ กวดกำเลขเจ้า เฮาจะได้รางวัล วันนี้เวลาเสี้ยงแล้วเจ้า รายการโฆษณาสีขาวเพื่อจาวเจียงใหม่ สนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ ขอบพระคุณทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟัง ขอบพระคุณตี้ผู้อำนวยการสถานีตี้ฮ่วมลิงก์สัญญาณเจ้า ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล จุ้งจ่า ปวิชยา พร้อมน้องๆ ทีมงานร่ำลาแล้ว สวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง ยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว เปลี่ยนคนผิวคล้ำให้กลายเป็นผิวขาวใส ยาวิเศษกว่าใคร จะบอกว่าไม่มีจริง ยิ่งส่วนผสมสารสเตียรอยด์ใช้บ่อยๆ มันก็ไม่ดี มีอันตรายจนถึงชีวิต เพราะว่ามันสะสมในร่างกาย ถ้าหลงเชื่อคำโฆษณา มันอาจนำพาทำให้เราถึงตาย ก่อนจะซื้อ ก่อนจะ
ไจ้ไค่เล่า